สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์สุดสัปดาห์มานำเสนอครับ บ้านป่าเสื่อมโทรม สิบสี่ สิงหาชี้ชะตาลุงป้อม เร่งดีลเคลียร์พ้นรัฐบาล เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในพรรคพลังประชารัฐของลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแล้วต้องบอกว่าหมดสภาพพรรคที่เคยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลจริงๆโดยเฉพาะกรณีความเคลื่อนไหวของเสี่ยจ๊อบ สามารถเจนชัยจิตวณิช อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ที่แต่งเพลงอวยลุงป้อม พร้อมทั้งวิจารณ์การทำงานของรัฐบาลและนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี จนทำให้ถูกดีดออกจากลายกลุ่มสสพลังประชารัฐ และถูกร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคขู่ว่า หากยังไม่หยุดจะเสนอให้ขับออกจากพรรค คือยอดภูเขาน้ำแข็งแห่งความขัดแย้งที่โผล่ขึ้นมาให้เห็น ขณะที่นายสามารถเองก็ไม่ยี่ระ พร้อมประกาศว่าการเคลื่อนไหวของเขาล้วนได้รับไฟเขียวจากพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ และจะทำตามคำสั่งของพลเอกประวิตรเท่านั้น อย่างไรก็ดีในเวลาต่อมา มีการปล่อยข้อมูลผ่านแหล่งข่าวออกมาว่า พลเอกประวิตรได้สั่งให้นายสามารถหยุดเคลื่อนไหวแล้วเพราะสร้างความเสื่อมเสียให้กับพรรคพลังประชารัฐเป็นอย่างมาก ซึ่งข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไม่ทราบได้ คำถามคือเกิดอะไรขึ้นในพรรคพลังประชารัฐกันแน่ ทั้งที่ว่ากันตามตรงสามารถไม่ได้อยู่ในสายตาหรือมีราคาให้สสซุ้มผู้กองต้องออกมาตั้งแท่นถล่มแม้แต่น้อย เพียงแต่ช่วงระยะหลัง สามารถอาจจะเป็นสายตรงลุงป้อมเพียงคนเดียวที่มีความเคลื่อนไหว ทั้งการเคลมว่าเป็นผู้ติดต่อทาบทามพี่หนุ่มวันอยู่บำรุงอดีตสสเพื่อไทย ที่เกิดปัญหากับต้นสังกัดเดิมให้เข้ามาสังกัดพรรคพลังประชารัฐ และได้เข้าพบเพื่อกราบฝากเนื้อฝากตัวลุงป้อมและยังเปิดเผยด้วยว่า บิ๊กป้อมจะมอบหมายให้วันดูแลพื้นที่กทมแทนสกลธีภัททิยกุล ที่เพิ่งลาออกจากพรรคไป รวมถึงการนำร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผู้พ่อ ที่นั่งเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเข้ามาเพื่อพบลุงป้อม และแสดงท่าทีว่า ต้องการให้พรรคเพื่อไทยขับออกจากสมาชิกพรรคและเข้าพรรคพลังประชารัฐอีกคน เรื่องที่เกิดขึ้นจึงมองชั้นเดียวเชิงเดียวไม่ได้ด้วยความซับซ้อนซ่อนเงื่อนกว่าที่เห็นและเป็นไป โดยมีสามารถเป็นเพียงตุ๊กตาในการหาเหตุสร้างความไม่พอใจต่อลุงป้อมอย่างที่ไม่อาจมองเป็นอย่างอื่นได้ ว่ากันว่า ตั้งแต่หลังเลือกตั้งพฤษภาคม หกหก เป็นต้นมา ความสัมพันธ์ของลุงป้อมกับผู้กองธรรมนัส เข้าขั้นห่างเหิน โดยเฉพาะหลังการตั้งรัฐบาลแล้ว รายหลังแทบไม่ได้ไปเช็คชื่อบ้านป่ารอยต่ออย่างที่เคยปฏิบัติสักเท่าไหร่ หรือการทำงานในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก็มีการวิเคราะห์ตั้งแต่ต้นรัฐบาลแล้วว่าการที่เฮียอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ กำกับดูแลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แทนที่จะเป็นพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ ก็คือหนึ่งในสัญญาณสำคัญ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงหลังจากที่นายใหญ่ทักษิณกลับประเทศไทยมา ผู้กองธรรมนัสซึ่งเป็นอดีตคนของพรรคเพื่อไทยก็แสดงความชัดเจนว่ามีจุดยืนทางการเมืองเยี่ยงไร ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับพรรคพลังประชารัฐและพลเอกประวิตร สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่า อาณาจักรบ้านรอยต่อที่เคยยิ่งใหญ่เคยส่งต่อเก้าอี้ผู้บัญชาการทหารบกจากรุ่นสู่รุ่นและผลักดันน้องเล็กพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก้าวสู่เก้าอี้นายกรัฐมนตรีณวันนี้กำลังจะเป็นบ้านป่าเสื่อมโทรมในอีกไม่ช้า ยิ่งเมื่อย้อนดูความยิ่งใหญ่ที่ลุงป้อมสร้างขึ้นมา ในฐานะพี่ใหญ่บูรพาพยัคฆ์ สร้างตำนานสามปอป้อมป๊อกประยุทธ์และอาณาจักรบ้านป่ารอยต่อด้วยแล้ว ใช้คำว่าน่าสงสารอาจน้อยไปสำหรับความเป็นจริงที่ปรากฏเสียด้วยซ้ำ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่า สัญญาณแห่งความเสื่อมโทรมของอาณาจักรบ้านป่ารอยต่อ มีร่องรอยปรากฏให้เห็นมาพักใหญ่แล้ว โดยเฉพาะความระหองระแหงและความไม่ลงรอยกันในหมู่พี่น้องสามปอ ไปจากพยานชัดเจนก็คือการที่ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แยกตัวออกไปตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งนับจากนั้นบารมีของลุงป้อมก็ลดน้อยถอยลงไปตามลำดับ ส่วนพรรคพลังประชารัฐเอง แม้ภายหลังการเลือกตั้งจะมีจำนวนสสไม่น้อยแต่ก็บอกว่าไม่ได้อยู่ในมุ้งลุงป้อมทั้งหมด โดยส่วนหนึ่งมีความชัดเจนว่า อยู่ในสังกัดของผู้กองร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรค ดังนั้นจึงไม่ได้มีอำนาจต่อรองอะไรมากมาย เก้าอี้รัฐมนตรีตัวใหญ่สุดคือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เป็นของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ขณะที่น้องป๊อตเป็นได้แค่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งจัดอยู่ในแถวสองหรือแถวสามเสียด้วยซ้ำไป ซ้ำร้ายในการปรับคณะรัฐมนตรีเที่ยวล่าสุด คนที่ลุงป้อมส่งเข้าประกวดก็หลุดโผ ขณะที่คนของผู้กองเข้าป้าย แถมพรรคเพื่อไทยยังประเคนเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยเกษตรที่เดิมเป็นโควต้าของพรรคให้กับเด็กผู้กองอีกต่างหาก ที่สำคัญคือ หากพิจารณาจากการที่พรรคเพื่อไทยเปิดตัวนายอัคราพรหมเผ่า น้องชายร้อยเอกธรรมนัสเป็นผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาเมื่อวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมา ย่อมสะท้อนเห็นความเชื่อมโยงกันแบบไม่ต้องอธิบายกันมาก ขณะที่เมื่อพิจารณาปัญหาที่สั่งสมมานานระหว่างตัวลุงป้อมเองกับทักษิณชินวัตรผู้เป็นนายใหญ่ของพรรคเพื่อไทยก็ยิ่งเห็นว่าหนักหนาสาหัส และหากจำกันได้ ทักษิณเคยเอ่ยปากว่าคนในบ้านป่าสร้างความวุ่นวาย เปิดหน้าปะทะกับลุงป้อมแบบไม่กริ่งเกรงต่อบารมีของอาณาจักรบ้านป่ารอยต่อเลยแม้แต่น้อย ส่วนตัวลุงป้อมเองก็ออกอาการไม่พอใจทักษิณให้เห็นมาต่อเนื่องเช่นกัน ตัวอย่างที่เกิดขึ้นล่าสุดก็คือกรณีวันอยู่บำรุง ที่เปิดแถลงข่าวตั้งโต๊ะรับเข้าพรรคพลังประชารัฐอย่างเป็นเรื่องเป็นราวชนิดที่โนสนโนแคร์กับผลที่จะตามมา หรือถ้าย้อนไปในอดีตก็ยิ่งชัดเพราะลุงป้อมไม่เคยร่วมสังฆกรรมโดยตรงกับพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลที่นำโดยนายเศรษฐาทวีสินเริ่มจากตอนตั้งรัฐบาลทั้งที่พลเอกประวิตรและน้องชายคือพลตำรวจเอกพัชรวาทก็ไม่ได้มาโหวตให้หรือในการพบปะสังสรรค์ของพรรคร่วมรัฐบาลที่ผ่านมาลุงป้อมก็ไม่เคยไป ถามว่าณเวลานี้พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลรวมถึงนายใหญ่แห่งบ้านจันทร์ส่องหล้าแคร์ลุงป้อมหรือไม่ ตอบทันทีเลยว่าไม่ ถามว่าทำไมที่ผ่านมาพลเอกประวิตรถึงได้มีความพยายามอย่างยิ่งยวดในเส้นทางการเมือง แน่นอนอ่านได้ไม่ยากว่าลุงป้อมเองก็หวังที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีสักครั้งในชีวิต และที่ผ่านมาก็เปิดปฏิบัติการสานฝันตัวเองให้เห็นมาตลอด ทั้งที่เป็นพรรคแค่สี่สิบเสียง ไม่ว่าจะเป็นจะเสนอชื่อสสพรรคเพื่อไทยชิงเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อชิงเสียงสสเพื่อไทยมาสนับสนุนตัวเอง หรือความพยายามรวมเสียงตั้งรัฐบาลแข่งกับเพื่อไทยโดยหวังใช้เสียงสวขณะนั้นชิงลงมติให้พลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรี รวมทั้งยังมีแผนลึกลับเตะตัดขานายกเศรษฐาผ่านการโหวตคว่ำกฎหมายสำคัญในสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้นายกเศรษฐาแสดงความรับผิดชอบโดยการลาออก ดังนั้นในห้วงยามที่เก้าอี้นายกรัฐมนตรีของเศรษฐาไม่รู้จะออกหมู่หรือจ่าในการแต่งตั้งทนายถุงขนมพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และศาลรัฐธรรมนูญมีกำหนดนัดพิพากษาในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ จึงไม่น่าแปลกใจที่ลุงป้อมซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐจะมีในตาเป็นประกายอีกครั้งด้วยต้นสายปลายเหตุของเรื่อง ว่ากันว่าเดินงานตามใบสั่งบ้านป่ารอยต่อที่มีลุงป้อมเป็นนายใหญ่อยู่นั่นเองแต่ประเด็นสำคัญคือสมมุติว่านายกนิดเศรษฐามีอันเป็นไปในบรรดาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มีอยู่ในขณะนี้ใครมีโอกาสเข้าป้ายมากที่สุด ก็ต้องตอบว่าคือเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยมิใช่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ยิ่งเมื่อเกิดปฏิญญาเขาใหญ่ ซึ่งนายอนุทินปรากฏกายอยู่ข้างๆทักษิณชินวัตรพร้อมกับบรรดาโซ่ข้อกลางที่ล้วนแล้วแต่ไม่ธรรมดาด้วยแล้วยิ่งเห็นชัดว่าเสี่ยหนูมีภาษีกว่าลุงป้อมหลายขุม ขณะเดียวกันถ้าพิจารณาจากสถานะของเสี่ยหนูจากสัญญาณพิเศษต่างๆที่เกิดกับตัวเองและคนรอบข้าง ก็ยิ่งอ่านได้ไม่ยากว่าสถานการณ์มีโอกาสจะดำเนินไปในทิศทางใด ขณะที่ลุงป้อมเองก็ยังมองไม่เห็นเลยว่าจะพลิกสถานะความเป็นต่อได้ด้วยวิธีใด เรียกว่าเสืออ้วนบูรพาพยัคฆ์ถูกหนูขี่เครื่องบินตัดหน้าจองเก้าอี้ตัวนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหนือสิ่งอื่นใดก็คือว่ากันว่ารอยร้าวระหว่างลุงป้อมกับทักษิณจะแตกหักในอีกไม่ช้าและร่ำลือกันหนาหูว่าถึงขั้นถูกอับเปหิจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเลยทีเดียว โดยกวนผู้กองราว ยี่สิบ เสียงจะยังคงอยู่ต่อแถมเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโควต้าของลุงป้อม ที่ยกให้น้องปอดพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณจะรักษาไม่ได้เสียด้วยซ้ำไป และมีการตระเตรียมที่จะส่งมอบเก้าอี้ตัวนี้ให้กับสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขแกนนำพรรคพลังประชารัฐขึ้นมาว่าการแทนกำหนดการสำคัญขีดเส้นไว้ ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม หกเจ็ด ที่จะถึงนี้ว่าผลจะออกมาเป็นบวกหรือลบต่อเก้าอี้ของนายกเศรษฐา แน่นอนหากเกิดเหตุให้ต้องเดินคนละทางจริงก็น่าสนใจว่าชนวนเหตุจากเสี่ยจ๊อบสามารถจะถูกใช้เป็นเงื่อนไขขยายความขัดแย้งในพรรคพลังประชารัฐและนำไปสู่การแยกตัวออกไปอยู่กับฝั่งรัฐบาลพรรคเพื่อไทย และเมื่อถึงเวลานั้นจะมีสักกี่คนที่เลือกอยู่ข้างลุงป้อม วันนี้สถานะของลุงป้อมผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรบ้านป่ารอยต่อไม่ต่างอะไรจากป่าเสื่อมโทรมที่กำลังพัฒนาไปสู่การเป็นป่ารอยแตกในอีกไม่ช้าอย่างแน่นอน Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ